กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับ Badtime Skibidi วันนี้เราจะมารีวิว ดาบโยรุ ฮาชิราชัน แล้วก็ ดาบกิฟฟอน ตอนนี้ดาบกิฟฟอนกับดาบโยรุผมอยู่ที่ดาบโยรุจะเป็นดาวขาว buff ไอ White Star แล้วก็ ส่วนกิฟฟอนจะเป็น buff Dark Star ก็คือดาบไอดาวดำนั่นเอง ดาวดำตอนนี้เหมือนจะโดน buff ด้วยนะ ก็คือตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 80% ดาวลูกก็อยู่ที่ 150% damage ตอนนี้ โอเคงั้น ก่อนที่เราจะรีวิว เดี๋ยวเราไปสอนหากันเลยดีกว่า วิธีการหาดาบกิฟฟอน วิธีหา ทุกคนสามารถหาดาบแชงคูสได้ แบบไม่จำเป็นต้องตีบอสเอาก็ได้ โอ้โหโซจานาเทเวอร์อีกแล้ว ไม่น่าเข้าเซิร์ฟอีของเดนนี่เลย นี่กิฟฟอนเซลเลอร์ ใช้100 ล้านเวลี กับ500,000รูบี้ กับ35โซกับ25เก็บเจ้าทะเล แล้วก็ 1,000 iron ก็คือเหล็กนี่โซหาได้จากการตีแชงคูสตรงนี้ เดี๋ยว ปึ๊บเผื่อใช้งานฮาคิราชัน ปึ๊บแล้วเสร็จปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ โอ้โหแค่ทำอีกแล้ว แต่ที่ โคตรเยอะเลยพอซื้อดาบกิฟฟอนเสร็จเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ค่อย drop เลยช่วงนี้ sad เลย โอเค กิฟฟอนกับฮาคิราชัน ผมอัพ stat ดาบ ดาว 34 34,592โอเคต่อไป UX 41 ล้าน ล้านนี้ก็ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ว่าไม่รู้นี่ skill สี่ ทำ damage 57 ล้าน เดี๋ยวทุกคนดูผิด คือเป็นการปล่อยสายฟ้าลงมา มันเหมือนปล่อยออร่าลงมา เหมือนฮาคิราชันมานะ โอเค57 ล้าน skill V ก็ปล่อยคลื่นฮาคิราชัน เหมือนไม่ก็ปล่อยออร่าออกมา ถ้าศัตรูติด stun ชั่วขณะติด stun ด้วยทำ damage ด้วย รวมๆแล้วประมาณ310 ล้าน ต่อไป ดาบทรูโยรุ ทรูโยรุวิธีการได้ ก็คือการที่ทุกคนมาทำ quest ของ Hero แรกให้หา 25 Green Orb quest 2ให้ไม่ใช่25สิ50ใช้50 Green Orb ส่วน quest 2ให้หา upgrade shard ประมาณที่25ส่วน quest สุดท้ายให้ตี วิธีการหา upgrade shard Green Orb แรกเลยอีเวนต์แรก ให้มาให้หา summon orb นี่ให้หา summon orb มาตี เดี๋ยวใส่ให้ตีให้ดูเลย นี่ Green Orb ได้มาแล้ว ให้หามา ซึ่งรีออฟอยู่ที่ประมาณ 15% เที่ยวเสกบอสโจรุมาตีวิธีการหาใช้แค่2 ล้านรู้มี20,000ในการเสกบอสวีฮอคแล้วก็ต้องใช้ซัมมอนออฟ ซัมมอนออฟวิธีการหา1ไปเกาะวิโก้ไอแลนด์ก็คือไอเกาะที่3ของ GPS ด้านบนสุด ของไอแล้วเป็นเรื่องครับนี่ให้มาคุยกับตัวที่ครับต้องเลเวล4,250ถึงจะได้ ก็สุ่มบอสไปเรื่อยๆ ใครก็ไง เยอะ คิดไม่โดน จะไม่โดนนะ เหมือนจะโดนแต่ก็ไม่โดน skill โอ้โหว้าวเยอะ เยี่ยวเฉย เสียเวลานะแบบเนี่ย แต่ไม่เป็นไร นี่ข้าวทวีปไป โดน skill หมดก่อน skill หมดก่อน ปึ๊บปึ๊บโอเคไม่มี summon orb ก็สุ่ม quest ตีบอสไปเรื่อย สองครับ หาปุ๊บปุ๊บมา AFK ปล่อยไว้แล้วได้มาเยอะจัดๆอะ ถ้าตอนที่พวกคุณเอาไปเปิดพวกคุณจะได้ star มาด้วย ไว้สุ่ม buff นะ นี่เอาไว้สุ่ม buff แล้วก็จะได้เอา summon มาด้วย เหมือนจะได้ รีวิว ไม่ได้สอนหาของการหาการทำคลิปปิงแวน โกลเด้นเอเลี่ยนแล้วก็ ดาบนะ โกลเด้นแล้วก็ไอ้ดาบริมูรุ ใช่ดาบริมูรุ แล้วพร้อมกับผลเลิฟ จากการหาที่เกาะวาเลนไทน์ส่วนอันนั้นอะรีวิวจะหาจากการที่เกาะ สลามไอแลนด์แต่เนื่องจากตอน นั่นแหละพื้นที่ไม่มีเลยไม่ได้ทำไว้ เรามารีวิวดาบโยรุกันดีกว่า ได้ไปที่32 ล้าน อันนี้ผมจะแรงกว่านิดหน่อยไม่เป็นไร QX X ทำ damage 45 ล้าน cooldown ค่อนข้างที่จะไวเหมือนกัน แต่ผมไม่รู้นะมันจะโดน buff หรือเปล่าอ่ะโยรุอ่ะ อยู่สี่ ระยะไกลแล้วก็ทำ damage 8 ล้าน ส่วน skill V เป็นการฟันรัวๆและระยะกว้างกว่าเดิม ทำไมเบากว่า skill C วะ skill C เขาทำเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้กันเพราะผมไม่เรียนอังกฤษเยอะขนาดนั้นอ่ะ ไม่ขึ้นมัธยมต้น ไม่ขึ้นม.1เลย อันนี้คือ The Chosen One ถ้าผมอ่านที่จะขออภัย อันนี้หาได้จากการ ที่ ฮาคิราชันมา นี่ อันนี้แหละ ก็คือถ้าได้ฮาคิราชันมาไอ ฉายานี้ก็จะได้เลย ส่วนอันนี้จะได้จากการที่หาที่ได้ ทรูโยรุ ทรูโยรุผมก็บอกไปแล้วเรื่อง quest ซึ่ง quest แรกจะใช้50 Green Orb แล้วก็ อัปเกรดชาร์จ25อันนี้อัปเกรดชาร์จ25นี่ก็ต้อง นี่คือ quest 2นะครับผม ส่วน quest 3ก็คือตีบอสมีห้อง10ตัว มันทุกคนไม่สามารถข้ามขั้นไปทำอันอื่นก่อนทำง่ายๆก่อนได้ เพราะอะไร เพราะคุณต้องปลดล็อกทีละขั้นนั่นเอง แล้วก็ทุกคนต้องมีดาบโยรุ นี่ดาบโยรุไอโยรุที่เขาขาย ตอนเนี้ยจาก 0.5% ตอนเนี้ยกลายเป็น 0.25% แต่คนที่มันมี คูณ2ดอกเบี้ยมา 0.5% คนที่ไม่มีก็ 0.25 เหมือนเดิม แต่ตอนนี้ โอเค backpack ตอนนี้ไอ้ที่เหลือนี่เก็บไว้แลก ดาบไว้เบลด ก็คือยูโรขาว งั้น ผมขอจบ คลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้กันด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจ